สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อ วันนี้อัดคลิปยาวๆไปเลยนะคะ <laughs> มากันที่วันอาทิตย์ค่ะ <coughs> เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันคือดวงทั่วๆไป โดยเป็น guideline โดยเป็นบันเทิง โดยเป็นขำๆ ดูเพราะว่าไม่มีอะไรดูโอเคปะ แล้วก็พลังงานบวกๆมาให้ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคนะคะ อาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาให้กับพวกคุณทุกๆคนที่เจอปัญหาในด้านของความรัก ถ้าคนมีรักดีๆเลื่อนผ่านเลยไปนะคะสำหรับคนที่รักมีประเด็น รักสามเศร้า รักซ้อน รักไม่ชัดเจน รักที่เป็น friend with benefit อะไรอย่างเงี้ย คือ friend with benefit คือสถานการณ์รักที่เราไม่รู้ว่าเป็นอะไรกัน บางทีบางคนก็มี something กัน แต่ก็ไม่ได้มีสถานะตรงไหนเลยประมาณนั้น เป็นเพื่อนก็ไม่ใช่ เป็นแฟนก็ไม่เชิง เป็นคนรักก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย อ่ะ อาทิตย์ มาดูสถานการณ์รักของคุณค่ะ พลังหมดแล้วอาจารย์พลังหมดแล้วเดี๋ยวต้องไปหาพลังเพิ่ม10ถ้วยค่ะ เอ้ย10เหรียญ10เหรียญความเป็นครอบครัว ความเป็นปึกแผ่นการวางแผนการเจรจา การพูดคุยปรึกษาหารือกันในครอบครัว คุณอาจจะเป็น single mom single dad เป็นคนมีครอบครัวแล้วก็ได้ เป็นแม่ม่ายพ่อม่ายก็ได้นะจ๊ะ มีความรักข้างใหม่เข้ามาเหรอจ๊ะที่จ๋ารักเขาชอบใครอยู่จ๊ะคิดมากเรื่องความรัก Sensitive The Tower ทำไมเป็น The Tower ล่ะ หรือคุณอาจจะ มาเหล่ากัน ไพ่ของคุณไพ่ใบแรกเป็น10เหรียญ10เหรียญคือการเอาเรื่องงานเรื่องเงินก่อนเรื่องงานเรื่องเงิน ได้เงินก้อนโตมาไหมได้เงินก้อนโตกับการขายที่แบ่งสมบัติ ได้เงินก้อนโตกับอะไรฐานะการเงินการงานมีความมั่นคงดี แต่ว่าสิ่งที่คุณวาดหวังไว้มันพังถล่มทลายลงมาหมดแล้ว ไม่รู้ว่าสมมติว่าได้เงินมา เราอาจจะอยากได้สัก100,000แต่อาจจะได้สักแค่50,000อะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ความรู้สึกในใจอยากจะกลับมาเป็นครอบครัวกับใครอีกครั้งคะเดี๋ยว อยากจะกลับมาเป็นครอบครัวกับใครอีกครั้ง หรือใครบางคนเดินกลับมาเป็นเพื่อขอโอกาสในเป็น เพื่อขอโอกาสในการกลับมาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอีกครั้งหรือเปล่า คนที่จบไปแล้ว คนที่เลิกไปแล้ว คนนี้ได้กลับมา คนที่คุณยังรักอยู่ เขาเคยเป็นครอบครัว เป็นครอบครัวกับคุณมาก่อนนะจ๊ะ เนี่ยมีเกณฑ์ของใครบางคนได้กลับคืนมานะ ในด้านของความรักนี่แหละมองดูประเด็นของความรักคุณอยากจะอยู่นิ่งๆค่ะ มันรู้สึกเจ็บหรือว่าครอบครัวที่คุณเคยคิดว่ามันเป็นสถาบันครอบครัวที่ดีมันเป็นความรักมันเป็นความอบอุ่นที่ดีบัดนี้มันได้พังทลายลงไปหมดแล้วสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณวาดหวังไว้ มันเป็นแค่ ความรู้สึกที่มัน ตัดสินใจไม่ได้ เหมือนคุณอยากจะเดินออกไปจากตรงนี้หรือว่าตัวคุณเองในด้านของความรักมีครอบครัวคุณมาช่วยตัดสินใจคนภายนอกพ่อแม่พี่น้องมาช่วยตัดสินใจในการวางแผนสำหรับชีวิตหรือเข้ามายุ่งยากมากเกินไปกับครอบครัวของคุณก็ได้นะจ๊ะ ทำให้คุณต้องคิดมากทำให้คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะเอายังไงต่อในความรักความสัมพันธ์นี้ดี คุณรักเขาแต่เขาเจ้าชู้หรือคุณเจ้าชู้จ๊ะ มีทางเลือก คุณรู้สึกว่าอยากเดินออกไป ช่วงนี้เครียดจิตตก หลายๆอย่าง เหมือนกับว่าจะทำยังไงก็ไม่ได้นะ อารมณ์ของจะทำอะไรก็ไม่ได้จะกลับมาเหมือนเดิมก็ไม่ได้จะไปต่อก็ยากแต่เรารักเขาจะทำยังไงอารมณ์ประมาณนั้น คิดเยอะคิดมากน้อยใจ เซนซิทีฟกับเรื่องราวต่างๆหรือไปแอบรับรู้ว่าคนของคุณเจ้าชู้มาก มีเรื่องที่ทำให้คุณต้องตกใจมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องรับรู้แล้วทำให้สถานการณ์ของคุณเอง ไม่มีความสุขสักเท่าไหร่ ความรักที่เคยคิดว่ามันเป็นความรักที่ยั่งยืนมั่นคงและถาวรนั้นมันไม่ยั่งยืนมั่นคงและถาวรอีกแล้วมันเป็นความรักที่มาจากรากฐานของความรักหรือเปล่าหรือความรักครั้งนี้ครอบครัวจัดสรรให้เป็นพ่อสื่อแม่สื่อชักนำเข้ามามันทำให้ความรักตรงนี้ที่เคยคิดจะเป็นครอบครัวนั้น มันไม่เป็นตามใจที่เราต้องการ นะคะ ส่องใครเขาอยู่จ๊ะส่องสืบ The Empress คุณเป็นแม่ของลูกใครสักคน9ถ้วยค่ะวางแผนกับอะไร คุณกำลังวางแผนกับชีวิตการรักตัวเองหรือในรักครั้งนี้มีคนปิดบังซ่อนเร้น มีคนทำอะไรลับหลังเรา มีคนแทงข้างหลังเรา มีคนไม่ซื่อคุณเองก็ค่อนข้างรักตัวเองเป็นนะคุณมองว่าตัวคุณเองก็มีทุกอย่างพร้อมแล้ว ถ้าขาดความรักสักอย่างหนึ่งก็คงไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเจอความรักที่มันถูกทรยศหักหลังหรือความรักที่ไม่ดีคุณอาจจะไปดีลกับคนเจ้าชู้หรือตัวคุณเองเจ้าชู้ก็ได้ มีใครกลับมาจริงๆด้วย คนที่คุณรอคอยกลับมาไหม การกลับมาเพื่อปรับความเข้าใจได้พูดได้เคลียร์ได้คุยเพื่อเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งค่ะ คนที่คุณรอคอยไหม แต่การกลับมานั้นมันไม่ได้กลับมาสร้างความสุขนะสิ มันกลับมาแล้วเราเองความรู้สึกในใจที่เรายังไม่แน่ใจ ว่ามันจะกลับมาแล้วมันจะเป็นเหมือนเดิมได้ คุณรู้เหตุผลเขารู้เหตุผลเหมือนใจคุณไม่ยอมรับ เหมือนใจคุณพยายามคิดหาเหตุผลในความสัมพันธ์นี้ ว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อกันได้อีกหรือ มันจะกลับมารักกันเหมือนเดิมมั่นคง มันจะกลับมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้หรือเปล่า นี่คือพลังงานของคุณอาทิตย์ ไปที่คนที่คุณรักค่ะ ใครกันคนที่คุณรัก ไปดูคนที่คุณรักกัน ชีวิตเขาเป็นไงคนที่คุณรักคะ Six of Cups การคืนกลับของคนรักเก่าจริงๆ เขายังคิดถึงวันเวลาร่วมกัน เขาคิดถึงความหวานชื่นที่เคยมีเมื่อครั้งอดีต เขารู้สึกถึงความรักความผูกพัน เขาอยากจะกลับมาทำอะไรเพื่อความสัมพันธ์นี้ แต่เขาก็รู้นะ ว่าเขา มันอาจจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ มันมีความเหนื่อยล้ากับความรักความสัมพันธ์ค่ะ บางคนรักทางไกลต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรม เขาอาจจะเป็นคนฉลาดเกินไป การกลับมาเพื่ออยู่ในความสัมพันธ์นี้ อาจจะไม่ได้กลับมาเพราะรักเรา แต่กลับมาเพราะผลประโยชน์ของเรา กลับมาเพราะต่างมีผลประโยชน์กันทั้งสองคนก็ได้ เขารู้สึกเหนื่อยเหมือนกันกับความรักครั้งนี้ค่ะ มันเหมือนอาการของ เขาไปแต่งงานเหรอ หรือคนเก่าๆเขากลับมาหรือเปล่า หรือเขาอยากแต่งงาน หรือเขาอยากกลับมาเป็นครอบครัว ใจเขากำลังวนเวียนอยู่กับความคิด ใจเขากำลังรอคอย ใจเขาไม่นิ่ง แต่มันไม่ได้มีความจริงใจอยู่ตรงนี้ ถ้าอยากจะแต่งงานกันก็ต้องหาเงินก้อนโตในการแต่งงาน แต่งงานกันเพื่อรักกันหรือครอบครัวนำชักพาให้รู้จักกัน หรือเขาอาจจะอยากไปแต่งงานทิ้งคุณไปแต่งงานแล้วก็ได้ หรือการแต่งงานที่แพลนกันไว้มันอาจจะถล่มทลายกลับมาไปหมดเลย แล้วเขาอยากจะกลับมาเพื่อ เริ่มสร้างใหม่ ตรงนี้ก็ได้ The Emperor ความชัดเจน The Empress โอ้ เป็นไพ่คู่เลยเนาะอ่ะ ไพ่คู่ค่ะ The Emperor Empress การตัดสินใจใดๆก็ตาม ต้องมีคนสองคนต้องตัดสินใจร่วมกันว่าเราจะไปกันต่อไหม ความรักยังอยู่ตรงนี้ไหม ความรักความผูกพันมี แต่เหตุผลในสถานการณ์ความเป็นจริงนั้น ยากยิ่งที่จะเดินไป รักกันอย่างเดียวไม่ได้ สามถ้วยมันมีคนสามคน ใช่ มันมีคนสามคนหรือเปล่า หรือพ่อแม่พี่น้องเราเข้ามามีบทบาทอิทธิพลกับจิตใจของเรา เรารักกันแต่ผู้ใหญ่ขวางกั้นหรือเปล่า เรารักกันแต่พ่อแม่เราไม่เห็นด้วย หรือเรารักกันแต่เมียเขาไม่ให้เรารักกัน ผัวเขาไม่ให้เรารักกันหรือเปล่า <laughs> เขาจะต้องตัดสินใจว่าจะเลือกใครในความสัมพันธ์นี้ คุณคือแม่ของลูก คุณคือคนที่แต่งงาน อีกคนหนึ่งเป็นช้อยที่เข้ามาหรือเปล่า ไพ่เป็น vice versa ได้ในขณะที่อ่าน 16-30 นี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใดคะ 8 ไม้เท้ามีคนจะทักทาย มีคุณจะได้รับข่าวสาร ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมถึงการเปลี่ยนแปลง ถึงการเปลี่ยนแปลงในความรักความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้น แล้วก็มันยังมาซึ่งการตัดสินใจไม่ได้ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง แต่ถึงเวลาต้องทบทวนด้วยเหตุและผลในความเป็นจริง เฝ้ารอคอย รออะไรอยู่จ๊ะ รอคนเก่ากลับคืนมาค่ะ การตัดสินใจไม่ได้ การรอคอยคนเก่าๆ เหมือนจะเดินหน้าไม่ได้ เพราะคนเก่าๆยังอยู่ในใจ แต่คุณต้องปรับร้านจิตใจ รอคอยคนเก่ามาก ถ้ากลับมาเราจะกลับมาดีเหมือนเดิมไหม จะกลับมารักกันเหมือนเดิมไหม มันมีเหตุผลในตัวตนของมันเองค่ะ คุณอาจจะดีลกับ Temperance ราศีธนู เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณ คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณคะ การเริ่มต้นกับเริ่มต้นใหม่กับชีวิต เกิดไอเดีย เกิดความคิด การกลับมาของคนเก่าจริงๆนะ กลับแน่นอน แต่ว่าการกลับมานั้นต้องมีคนที่ลดอีโก้ลดทิฐิ และลดความเจ้าชู้ลง มันต้องเลือก The Hangman เขาคิดยังไงกับคุณ เขาไม่แน่ใจเลยว่าการมาคุยกับคุณมาขอโอกาสจากคุณนั้น คุณจะยอมให้โอกาส เพราะเขามองว่าคุณอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามา มีคนต้องการคุณในความสัมพันธ์เยอะ ไพ่เป็น vice versa ได้ แต่เขาอยากคุย เขารู้ว่ารักเรามีความแตกต่างระหว่างสถานะ ฐานะ ศาสนา วัฒนธรรม รักทางไกล คุณอาจจะดีลกับกรกฎ ไฟเมษสิงห์ธนู ลมเมถุนตุลกุม เขาอยากกลับมาค่ะ The Emperor แต่การกลับมานั้น เขายัง control คนคนนี้ยังต้องการสิ่งที่เขาต้องการ ไม่ว่าคุณจะให้ได้หรือให้ไม่ได้ แต่เขาต้องการแบบนี้ เขาจะ คนที่เลิกกันไปคนที่เบรกกันไปคนที่ไม่ทักทายกันจะมีโอกาสไหมที่คนสองคนนี้จะกลับมาอีกครั้งค่ะจะมีไหมโอกาสนั้น Page of Cup ค่ะ จากไปไกลแต่ว่าหัวใจไม่ได้ออกจากกันไปเลยตัดสินใจอยู่ไม่เลือก ออกกลับไม่ได้ไปไม่ถึงสถานการณ์คลุมเครือคาราคาซังจะรักกันต่อก็ไม่ง่ายจะเลิกกันไปก็ไม่ง่าย มันคลุมเครือคาราคาซัง การตัดสินใจนั้นต้องรอคอย รอเวลา มีแต่คนรอในที่นี้ค่ะไม่ตัดสินใจทำอะไรทั้งนั้น ปล่อยให้สถานการณ์มันเยียวยาตัวเอง เขาจะ take action อะไรไหมคะคนที่คุณรักน่ะ Queen of Swords ค่ะ The Emperor คุณอาจจะดีลกับราศีเมษ The Death พฤศจิกค่ะ King of Cup รอคอย เขาจะ take action ไหมไม่ เขาจะโฟกัสกับชีวิตของเขาเริ่มต้นใหม่ มันมีความขัดแย้งกันในด้านความคิดค่ะ ในด้านความคิดมันคิดกันไปคนละทิศคนละทางไม่คิดไปไม่คิดกันไปในแง่เดียวกันอีกแล้วมองต่างมุมกันแล้วความบาดหนังความบาดหมางนั้นบังเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า นะจ๊ะ อ่ะความในใจของเขาที่เขาอยากบอกคุณค่ะความในใจที่เขาอยากบอกคุณ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ The Moon ความรักนี้ไม่มีแสงสว่างรักทำให้หงุดหงิด รักที่เป็นลับๆหรือเปล่ารักที่มีคนไม่ซื่อนะตรงนี้ มีคนพูดปดในที่นี้ค่ะ ความรักที่มีการเจ็บกับความรักครั้งนี้ Justice แต่บางคนอยู่ในทะเบียนสมรสแล้วรอการหย่าร้างรอหาข้อตกลงรอการเจรจาร่วมกันว่าเราในความรักความสัมพันธ์นี้เราจะไปในทิศทางใดเราควรจะเลือกใครคุณควรจะเลือกใครเขาควรจะเลือกใครรอสถานการณ์ของการเคลียร์ คุณอาจจะดีลกับเมถุน มีน ตุล อ่ะขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับความรักความสัมพันธ์นี้หน่อย ขอไพ่แนะนำให้กับความรักความสัมพันธ์นี้ไม่รู้ว่าอาจารย์มองไม่เห็นว่าใครเป็นคน ที่เกิดปัญหานะเขาเป็นคนสร้างปัญหาให้คุณหรือว่าการสถานการณ์ที่มันไม่สามารถลงตกร่องป่องชิ้นหรือลงเอยกันอย่างมีความสุขได้ ขอไพ่แนะนำค่ะ ปั้นดินเป็นดาว มีใครไปก่อกำเนิดรักใหม่แล้ว กำลังไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคนอื่นไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะ น้ำผึ้งพระจันทร์มีคนหนึ่งกำลังมีความสุขในขณะที่คนหนึ่งอยู่ในคราบน้ำตา มนต์ดำเหมือนคนโดนของค่ะ เหมือนใครคนนี้ คนที่อยู่ตรงนี้ที่เคยเป็นคู่กันมา ไป โดนของ <laughs> เหมือนคนโดนของ หรือเป็นไปมีความรุ่มหลงกับคนใหม่ ที่ไม่เอาคนเก่าอีกแล้วค่ะ ใช่จริงๆด้วยเหมือนคนโดนของเลยนะ เหมือนไปลุ่มหลงกับสิ่งใหม่ ไปลุ่มหลงกับกิเลสตัณหา ไปโดนของมาหรือเปล่า ปรองดอง รักสามเศร้าในที่นี้ มีใครบางคนที่ไม่ซื่อสัตย์ มีคนอื่นและไปสุขสันต์กับคนอื่น ปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นทุกข์มาก แล้วก็ยังอยากกลับมาปรองดองกับเรา อย่าล้ำเส้น รถไฟฟ้า ไพ่แนะนำว่าอะไร ไพ่แนะนำบอกว่า มีคนเล่นของเหรอ มีคน อาจารย์มองเป็นสองประเด็นนะ หนึ่ง มีใครคนหนึ่งที่จะออกไปจากความสัมพันธ์นี้ ไปกับคนอื่น ไปรุ่มหลงกิเลสตัณหา รุ่มหลงของใหม่ ซึ่ง พยายามจะฟีดตัวเองออกไปไม่ให้คนอื่นเข้ามายุ่ง กับอันที่สอง คุณอาจจะเล่นของก็ได้นะ พาคนคุณกลับมาเหรอ ให้กลับมาปรองดอง หรือใครคนหนึ่งในที่นี้ต้องการให้บ้านหนึ่งบ้านสองปรองดองสามัคคีกัน นะจ๊ะ อย่าล้ำเส้นเข้ามาจุดนี้ อย่าล้ำเส้นเข้ามาจุดนี้ มีใครบางคนพยายาม balance คนสองคนไว้ในที่เดียวกัน แต่ อีกฝ่ายไม่ยินยอม อีกฝ่ายหนึ่งกำลังเจรจา อีกฝ่ายหนึ่งกำลังคิดไต่ตองว่าควรจะอยู่ ควรจะไป ควรจะเอายังไงกันแน่ ไพ่ของคุณเป็นแบบนี้อาทิตย์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ